สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆทำโรตีค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากทำโรตีทานเอง เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบค่ะ รับรองเพื่อนๆสามารถทำเป็นค่ะ แล้วพ่อค้าแม่ค้าโรตี ถ้าอยากได้ไอเดียใหม่ๆ ชมคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วจะได้ไอเดียใหม่เลยค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการทำแป้งโรตีค่ะ เริ่มด้วยน้ำครึ่งถ้วย เกลือ ครึ่งช้อนชา ยีสต์ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากัน สูตรนี้จะทำแป้งได้ สี่แผ่นค่ะ น้ำมันพืช สามช้อนชาสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดทำใหม่ๆ แนะนำเพื่อนๆทำในอัตราส่วนทีละน้อยค่ะ เพราะเราจะได้ฝึกไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องเสียดายถ้าเกิดว่ามันเสียหายขึ้นมา แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งถ้วยครึ่ง เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้ว เราก็ขยำทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วเราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาที ปิดไว้นะคะ อย่าให้โดนลม ต่อไปเราจะเริ่มทำไส้ของโรตีนะคะ วันนี้โรตีของเราจะเป็นไส้ไก่สลัดค่ะ เรามาเตรียมเนื้อไก่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะเนื้อไก่เราจะนำไปต้มนะคะ ต้มในน้ำเดือดให้สุกค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมผักค่ะ วันนี้เราจะใช้หัวหอมนะคะ อันนี้จะเป็นหัวหอมแขก หัวหอมที่มันจะหัวใหญ่ๆค่ะ หั่นหัวหอมให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศ มะเขือเทศนี้เราจะเอาไส้ข้างในของเขาออกนะคะเราจะใช้ส่วนที่เป็นเนื้อข้างนอกอะค่ะ ตามด้วยแตงกวา แตงกวาเราก็หั่นเนื้อข้างในออกนะคะ ไส้ของเขาไม่เอาค่ะ ใช้ผิวของเขาค่ะ เรามาผสมผักเลยนะคะ เททุกอย่างผสมเข้าด้วยกันเพิ่มผักชีลงไปนิดหน่อย พริกเขียวจินดาค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อน คลุกเคล้าด้วยมายองเนส สองช้อนโต๊ะ และซอสมะเขือเทศ สองช้อนโต๊ะเหมือนกัน จากนั้นนำไก่ที่สุกแล้ว ผสมลงไปในสลัดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นำขึ้นไฟนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำสลัดงวดเข้าในเนื้อไก่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมทำโรตีกันค่ะ นี่นะคะไส้เสร็จเรียบร้อย มาดูโรตีนะคะ เอาแป้งมาหนึ่งส่วนค่ะ แล้วเราก็เอามาคลึงนะคะด้วยไม้คลึงค่ะ เรารีดแป้งไม่เป็นนะคะ เราก็เลยใช้ไม้แทน รีดให้เขาบานออกไปใหญ่ๆนะคะ เวลาห่อไส้จะได้สวยค่ะ นำขึ้นทอดบนกระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อน ค่อนไปไฟกลางค่ะ ทอดให้สุกทั่วแผ่นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็นำไข่หนึ่งฟองค่ะ ตีไว้แล้วก็นำมาราดบนโรตีของเราค่ะ เราจะใส่ไข่ต่อหนึ่งแผ่นใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ นี่นะคะ โรตีของเราได้แล้ว แล้วก็นำมาใส่ไส้ค่ะ ใส่ประมาณสามช้อนนะคะ แล้วเราก็ห่อโรตี เราจะห่อเหมือนห่อไข่ยัดไส้ค่ะ ปิดทั้งสี่ด้านนะคะ เตรียมกล่องค่ะ วันนี้ใช้กล่อง อา สี่ ค่ะ ใส่ผักสลัดลงไป แล้วก็วางโรตียัดไส้ของเราลงไปนะคะ เจาะให้เห็นไส้ข้างในนิดนึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าเห็นว่าไอเดียนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง Madam DIY ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราต่อไป เคล็ดลับวันนี้ ถ้าอยากขายของ ลองโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวดู ถ้ามีออเดอร์เข้ามา เริ่มทำได้เลย ขอให้เพื่อนๆโชคดี ออเดอร์ปังๆทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดี